สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่บ้านมีแคท Channel นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะจะต้องถูกใจกับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าถามกันมาเยอะมากค่ะ ว่าอาหารแมวยี่ห้อไหนนะคะ น้องแมวทานแล้วดีทานแล้วอ้วนนะคะ อยากจะให้แนะนำนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทดลองนะคะ รีวิวอาหารน้องแมวกันนะคะ แล้วก็พอดีว่าเกดตั้งใจอยากจะเปลี่ยนอาหารให้น้องๆที่บ้านด้วยนะคะ เราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับทุกคนเลยค่ะสำหรับที่บ้านนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะทาน มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ยี่ห้อนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไป เวลาที่น้องแมวทานไปนานๆเขาอาจจะเบื่อนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนี้นะคะ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินค่ะ เกรดของอาหารเนี่ยมันก็จะมีแบบเกรดที่เป็นเขาเรียกว่า holistic นะคะขึ้นมานะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเกรดที่เป็นธรรมชาตินะ ส่วนผสมเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก แล้วก็เป็นเกรดเดียวกับที่คนทานนะคะ ถ้าเทียบกับเกรดทั่วไปเนี่ย เกรดทั่วไปมันก็จะเป็นประเภทส่วนประกอบของพวกสัตว์ปีกบนค่ะ หลายๆส่วนเอามาผสมกันนะคะ เอามาทำเป็นอาหารให้น้องแมวทาน ดังนั้นเนี่ยคุณค่าทางสารอาหารโปรตีนเองก็จะแตกต่างกันนะคะกับเกรด holistic แล้วก็อีกหนึ่งคำค่ะคำว่า grain free นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะมันมันหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่ามันไม่มีส่วนผสมนะคะของพวกธัญพืชนะคะ แป้งข้าวสาลีข้าวโพดอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่อาจจะทำให้น้องแมวแพ้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกตัวที่จะแพ้นะคะ ที่บ้านเนี่ยก็ทานเหมือนกันทานได้ทุกตัวไม่มีปัญหา แต่ว่าเราก็อยากจะเลือกนะคะตัวที่แบบดีที่สุดนะคะให้เขาแต่อย่าลืมนะคะ อย่างที่เกดเคยบอกไปค่ะ ไม่ว่าอาหารแมวเนี่ยจะเกรดพรีเมียมแค่ไหน แต่ถ้าน้องแมวไม่ชอบนะเขาก็ไม่ทานเหมือนกันนะคะ บางครั้งเนี่ยราคาอาจจะไม่ได้เป็น ตัวตอบหรือว่าเกรดที่แบบดีมากๆ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดที่น้องแมวชอบ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าใจแล้วก็คอยหมั่นสังเกตนะคะ ว่าน้องแมวของเราชอบอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาพิสูจน์กันนะคะ เกดตั้งใจที่จะเปลี่ยนอาหารค่ะ เราก็จะมีอาหารยี่ห้อใหม่ๆเข้ามานะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบกับเด็กๆที่บ้านกันค่ะ ไปดูเลย ค่ะหลังจากที่เราไปทดสอบกันแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าเด็กๆค่ะก็ชอบรสชาติคุ้นเคยนะรสชาติเดิมๆค่ะ ก็ Royal Canin นะคะหมดเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ตามด้วย Solid Gold นะคะ แล้วก็ Taste of Wild สูตรไก่งวงค่ะ ส่วน สอง ยี่ห้อใหม่นะคะ น้องก็ทานเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยชินกับรสชาตินะคะ ก็เลยจะหมดช้านิดนึงค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในรอบที่สองค่ะ เราจะใช้ยี่ห้อใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เราลองไปดูกันว่าน้องแมวเนี่ยจะชอบรสชาติแล้วก็ถูกใจกับกลิ่นของยี่ห้อไหนมากที่สุดไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรา ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าอาหารแมวยี่ห้อไหนค่ะที่สามารถเอาชนะใจเด็กๆที่บ้านมีแคทได้นะคะ ส่วนของที่บ้านเองนะคะนอกเหนือจากความชอบในรสชาตินะคะของน้องแมวแล้วเนี่ยปัจจัยหลักนะคะอันดับหนึ่งเลยค่ะที่เราเอามาพิจารณาในการเปลี่ยนอาหารนั่นก็คือปริมาณสารอาหารค่ะเราก็จะเลือกตัวที่เป็นเกรดที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มีโปรตีนสูงค่ะเพื่อที่น้องแมวเนี่ยทานแล้วเนี่ยจะได้สุขภาพดีแล้วก็อ้วนแต่โปรตีนสูงอย่างเดียวไม่พอน้องแมวต้องชอบด้วยนะคะแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายที่เราจะเอามาพิจารณาก็คือในเรื่องของราคาค่ะก็จำเป็นเหมือนกันนะคะเราก็เอามาคำนวณแล้วก็เป็นสามปัจจัยหลักในการที่เราใช้ในการเลือกนะคะในการที่เราจะเปลี่ยนอาหารให้กับน้องแมวของที่บ้านนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากจะลองเอาไปทดลองหรือว่าอยากจะไปเปลี่ยนอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะฝากไว้นิดนึงค่ะอย่าลืมนะคะเราต้องค่อยๆเปลี่ยนอาหารนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนทีเดียวค่ะอาจจะค่อยๆปรับปริมาณเอาอาหารเก่าผสมอาหารใหม่นะคะค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นทีละนิดนะคะเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เขาท้องเสียค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกดถูกใจกดแชร์นะคะแล้วก็ฝากติดตามค่ะเพจบ้านมีแคทนะคะแล้วก็ channel นะคะบ้านมีแคทด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ